ต่อไปเป็นชุด5ชุด5นี่ของใคร
มาเลเซีย
มาเลเซียโอ้โห มาเลเซียสิงคโปร์ฟิลิปปินส์ แถวเอเชียใต้นี่มาหมดเลย
นี่แต่2019
อืม
นี่น่าจะเว้นมอไซค์ไป
เอาเหรออันนี้ถ่ายเองใช่ไหมไม่ใช่จากเพจ
ไทย
อ๋อ2019 20 21 22 23 4 ปี
หลายปีสวย
เออ โอ้โห เราน่าจะเริ่มทำเร็วกว่านี้วะ <laughs> ได้มาเยอะมากเลยนะ ไม่รู้ไงเมื่อก่อน มัวแต่สัมมาเลเทเมา
คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่
<laughs> อืม อันนี้กล้องนิคอนใช่ไหม
อ่า
D5300 หรือว่า7200แล้ว
53อยู่
อ๋อยัง53อยู่ เอ้า D7200 ใช้ไม่กี่ปีอะเนี่ย2 ปีถึงป่ะ
2 ปี
เดี้ยงซะแล้ว เอาไปกระโดดน้ำบ่อย
อ๋อ7200
อ๋อ7200แล้ว
ไป7200
อันนี้คือผู้พัทยา
เออโหพัทยา
ไปทุกปีอ่ะ
ไปทุกปีนะจำตั้งแต่นั้น
มีปีไหนที่พลาดบ้างไหม
ไปอย่าง ปีไหนไป ออกบ่ายด้วย ไปยังไม่ถึงงานเลยจุดแล้วตุ้มตั้มตุ้มตั้ม ยังเข้าไม่ถึงเลย
<laughs> ปีนั้นคือพลาดใช่ไหม
เออ
ไม่พลาดหรอกแต่ว่า
มัน2 วัน2 วัน
อืมอืมอืม
วันแรกอาจจะไปไม่ทันจะแก้ตัวอีกวันหนึ่งอะไรประมาณ
อ๋อ อืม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 
นี้
ตุ้มตั้มตุ้มตั้มแล้ว
เมื่อก่อน ลายมันสวยนะ
อืม
ริมหาด
เออ
ปีนี้ก็วัดโกกาก
อ๋อ ไอ้ที่แล่นเรือจุดไปด้วย
นี่ <laughs> นี่ของปีก่อนนานแล้ว
<laughs> อ๋อปีก่อนก็คือเรืออยู่นิ่งๆเออเออเอ้ย
ยังไม่ได้จุดบนเรือ ยังไม่ได้นิยมจุดบนเรือเลย
จุด จุดที่โบสถ์
เออจุดบนพื้นอยู่
เออโอเคเอ้ยได้ภาพสวยอยู่
ไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอ
นะ แต่ของฟิลิปปินส์ผมก็เพิ่งรู้ว่ามีมาจุด
มันเป็นโกโปรเลยเพราะว่าระยะ เลนมาแล้วฟัง
อืม แต่เสียงดีมากเลยนะตอนพูดระเบิดตับตับตับโอ้โหเสียงเข้าหูเนี่ย่
โอ้ไปอยู ในสนามจริงเนี่ยโอ้โห
<laughs> สนามรบ
ถึงอารมณ์เลยโอ้โห
<laughs>
ใจหล่นไปพร้อมกันนั่นแหละตุ้มตุ้มตุ้ม
เดี๋ยวต้องหาไมค์เทพ ไปติด <laughs> ขอแค่เสียงอย่างเดียว ฟินฟินไปหลายวัน ต้นไม้อะไรนะ
มายักษ์มันสนำ
อ๋อ อยู่ที่อุทัย
ไทยบะไล
อ๋อ ผมยังไม่เคยไปเลยนะ
มีหลายที่
เราไปนานแล้วยังคุณนั้น ปี20
มีความสุข
อ๋อ มันมีบันทึกไว้นะ
นี่ยังอยู่ใน Google หลังๆมันไม่ให้แล้วไงถ้า
เออ ใช่
มันจะ
เนี่ย
ถ้า
รู้ไหม ผมลงทุนซื้อ <laughs> Pixel Google Pixel เพราะว่ามันยังให้อยู่ แถมเป็นความละเอียดแบบไม่จำกัดด้วย ต้นฉบับอะถ่ายมา 20 ล้านพิกเซลก็คือ 20 ล้านพิกเซล
ถ่ายเก็บในเมม เสียไปไม่รู้กี่อันละ
เออ
เสียไปพร้อมกับลูกนะ
เมม
เออ
อ๋อ เมมเสียไปพร้อมกับรูป
เออ
อ๋อ นี่โคตรน่าเสียดายเลยวะ เออ ลุงนี้เอาแบบ ไม้ผมอัพไว้
อืม นี่ก็บ้านไร่ ปางสวรรค์
ฟางสวรรค์เอามีน้ำตกนี่ด้วย
มีน้ำตกอยู่ น้ำตกนะไม่ใช่ฝายกั้นน้ำนะ
อืมอืม
น้ำตกเลยเออ
เอาเหรอ
น้ำตกปางสวรรค์
เออผมนึกว่าฝายกันน้ำไอ้ฝายกันน้ำมันชื่ออะไร
ฝายกั้นน้ำ เป็นฝายกั้นน้ำ
อ๋อ อืม
ถ้าใช้สปีด ยาวๆลงสปีด
อ่า อันนี้ตั้งถ่ายใช่ไหมขาตั้ง
ตั้ง
อ๋อ อืมอืมอืม
มันจะได้สายน้ำ
นุ่ม
สุดท้ายก็ ถ่ายรูปเสร็จก็กลับเลย ไม่ได้
ๆไม่ได้
ไม่ได้ไปยกไม่ได้ไปโยกหน้าเวทีต่อเลย
<laughs> ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเดี๋ยวต้องไปโยกหน้าเวทีก่อนนะเออก่อนกลับ
นั่นแหละ แต่โอ้คนเยอะมุดไปไม่ถึงเลยแล้ว
อืม
คน คนเยอะมากเลยทีนี้ เต็มหาด
เหรอ
แทบไม่มีที่ว่าง เลยออกมาไกลแล้วนะ
อืม
ว่าคนก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวอะไรหลายปีแล้ว
เออใช่ ช่วงโควิดอ่ะ ช่วงโควิดเราได้ไปไหนปะ
ก็ไปเรื่อยๆแหละแต่ว่าไปก็ไปออกไปเรื่อยๆแต่ว่าคนมันน้อยก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าก็ไป
ออกไปเรื่อย เออ อืมอืมอืม ปีไหนนะช่วงโควิดปีสอง
19 19 20นะช่วงนี้
อ๋อ19 20ใช่ไหม เออใช่
19ก็ยัง นั่น มันจะเป็นพลุวงแหวน ลายพลุแต่ละลายแต่ละประเทศทำไม่เหมือนกัน
อืม
ก็ยังไม่ได้หน้าตรงเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเกือบหน้าหน้าแล้ว
อืมก็โอเคนะ ถ้าเราแปลงเป็น short ก็คือเป็นคลิปสั้นก็คือเราไปตัดแค่1920คูณ1080ก็คือ คลิปแบบที่เราดูในโทรศัพท์มันจะตัดในช่วงนี้ ก็โอเคเลย
เพราะมันเป็นไอ้โกโปรมันจะกว้างแล้วก็มันจะ ระยะมันห่างมันเลยแต่มันก็ล้นนะ
อืม
มันล้นแต่ว่ามันภาพมันก็กว้าง
อ่าใช่
ก็เกือบ ล้นภาพเลยครับความสูง
ไอ้ที่พูดแตกปุ้ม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 แบบนี้แบบเสียงมันสะใจอ่ะ
ปีที่แล้วถ่ายไม่ได้เลยเจอควัน
อยู่ไกลหรือเปล่าเนี่ย
นะ อยู่ใต้ลมมัน
<laughs>
เราก็เลือกมุมเอ้ย มุมนี้น่าจะโอเคอยู่
อืม
ที่ไหนได้ ไม่รอด
ก็จบชุดของฟิลิปปินส์ใช่ไหม
มาเลเซีย
อ๋อมาเลเซีย ต่อไปก็เป็นชุดสุดท้ายของ ชุดนี้ ชุดที่ห้า เดี๋ยวนะชุดที่ห้า อ๋อชุดที่ห้ามาเลเซียแล้วมั้ง
อ๋อชุดที่สี่ฟิลิปปินส์ ชุดที่สี่ฟิลิปปินส์
อ๋อเหรอ
ชุดที่ห้ามาเลเซีย
เมื่อกี้เรา ถ่ายชุดที่ห้าไปแล้วนี่หว่า เซอร์เบียฟิลิปปินส์มาเลเซียเมืองจีนสิงคโปร์ถ่ายแล้ว เออครบชุดแล้วนี่หว่า โอเค จัดไป
มาไม่ได้ถ่าย
เออ
ถ่ายวิดีโอบ้างหรือเปล่า ไปมา